สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ทราบว่ามีปัญหาเรื่องการนอนหลับกันหรือไม่นะครับ เชื่อว่าหลายคนนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะวัยชราหรือว่าวัยทำงาน จะมีอาการนอนไม่หลับกันเยอะนะครับ บางทีก็นอนครึ่งหลับครึ่งตื่นนอนหลับไม่ลึกนะนอนหลับตื่นมาแล้ว จะมีอาการ นะไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับนะ นั่นคือ อาการ นะครับถือว่านอนไม่หลับ นะ เราก็มีทางออกกันให้นะ ก็ใช้แนวทาง หลายนะในพระพุทธศาสนา นะนำมาใช้ได้ หลายทางนะครับ การเจริญสติก็เป็นทางออกที่ดีในการ ช่วยในการ นอนไม่หลับ นะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่ออานาปานสติอันบุคคลเจริญทำให้มากแล้วผลอานิสงส์อย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาผลสองประการ เป็นสิ่งที่หวังได้คืออรหัตผลในปัจจุบันหรือว่าถ้ายังมีอุปธิเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี นะนั่นคือการเจริญสตินะหรือว่าการ มีสติอยู่กับลมหายใจนะแต่ว่าเรา นะหลักการก็โดยรวมนะถ้าเราไม่ถนัดก็เจริญสติโดย เห็นตัวนะตัวเราเองนะครับ นะเห็นทั้งตัว นอนดู นะนึกดู เบื้องบนนะตั้งแต่หัวศีรษะลงมานะแขนขานะครับปลาย เท้าลงมานะครับก็ใช้จิตนะเลื่อนไปมาเรื่อยนะครับนั่นคือหลักในการเจริญสตินะครับนะสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง แนะนำ ให้เราเจริญสตินะหมายถึงเราภาวนานั่นเองนะครับ ภาวนานี้ไม่ยากนะครับเรานอนภาวนาก็ได้นะเราเพียงไม่ส่งจิตไปข้างนอกนะไปถึงลูกถึงหลานไปถึงชาวบ้านไปถึงเรื่องงานเรื่องการนะครับนะเพราะว่าเวลาไม่ใช่ช่วงที่เราคิด อะไรเรื่อยเปื่อยแล้วนะช่วงเวลานอนเราก็นอนหลับนะครับหลับดีหลับลึก นะครับนะ สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าให้เรามีสติ ในการกินการเคี้ยวการคู้การเหยียดนะครับการเคี้ยวการลิ้มปัสสาวะอุจจาระต่างๆนะครับยืนเดินนั่งนอนนะการนิ่ง ทุกอย่างมีสติอยู่กับตัวเองนะครับนั่นคือแนวทาง ของการ เรียกว่าการภาวนานะครับซึ่งบุญเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับมีบุญมากกว่า การทำทานหรือว่าการรักษาศีลนะครับบุญสูงสุดของพุทธศาสนานั่นคือการเจริญสตินะ หรือว่า อานาปานสตินะก็เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ คงได้เข้าไปเรียนรู้นะครับหลักการนอนไม่หลับนี้ก็ส่วนมากมาจากการคิดนะคิดไม่หยุดนะเราหยุดความคิดไม่ได้นะเมื่อหยุดความคิดไม่ได้เราก็มีปัญหานะคิดไปเรื่อยเปื่อยนอนไม่หลับฉะนั้นเจริญสตินี้ก็ใช้ได้เป็นอย่างดีนะฮะ วันๆเราคิดบางทีช่วงนี้นะช่วงนี้เราคิดเรื่องเงินเยียวยามั่ง 5,000 ลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้หรือว่าเราดูข่าวนะดูข่าวทั้งวันก็มาอยู่ในสมองนะ มาเข้าอยู่ในสมองเราหมดนะถึง เมื่อนอนปั๊บเราก็ไม่สามารถนอนหลับไปได้นะครับ นะหมายถึงหยุดความคิดไม่ได้นั่นเองนะหลักการหยุดความคิดนั่นคือการเจริญสตินะ เราอาจจะนะก่อนนอนก็ บูชาพระรัตนตรัยหรือว่าไหว้พระนะครับแล้วก็นั่งสมาธิไป10นาที15นาทีก็ได้นะครับ ทำให้จิตใจเราร่มเย็นนะจิตใจร่มเย็นแล้วก็นอนหลับก็เจริญสติไปนะครับ นะจิตส่งนอกไปเราก็ดึงกลับมาจิตส่งไปดึงกลับมานะครับ นะทางหลักพระพุทธศาสนาเรียกว่าละนันทินะครับนะการละนันทิคือละความเพลินนะครับเราเพลิดเพลินในอารมณ์เราคิดไปเรื่อยนะครับนะคิดไปเราก็ละความเพลินนะครับ ก็ทำสติ สติที่มีอยู่น้อยนิดทำให้มีการแข็งกล้าขึ้นของสตินะเราก็จะอยู่ได้ร่มเย็นสบายนะครับ สิ่งที่ได้คือบุญนะครับเราจะมีบุญมาก นะเพราะว่าเรื่องของกายกรรมวจีกรรมเราห้ามได้แต่ห้ามความคิดนี่ห้ามยากนะครับห้ามความคิดหรือห้ามมโนกรรมนะครับห้ามมโนกรรมห้ามโดยเราละนันทิ หรือว่าการเจริญสตินั่นเองนะครับนะเราก็เจริญทั้งวัน แม้แต่เรามองดูนะครับเรามองดูอะไรเราก็อย่าส่งจิตไปที่ส่วนนั้นทั้งหมด เราต้องมองเห็นตัวเองด้วย นะเช่นดูโทรทัศน์นะดูโทรทัศน์ส่วนมากเราก็ส่งกระแสจิตไปนะที่โทรทัศน์ นะที่ดาราคนโน้นคนนี้แต่ว่าจริงๆแล้วหลักการเจริญสติเราต้องมองเห็นตัวเราด้วยนะครับนะเห็นตัวเราทั้งตัวนะนั่งอยู่แล้วก็มองไปที่โทรทัศน์นะนั่นคือการเจริญสตินะครับที่สำคัญนะการหลับการนอนนี้จะหลับลึกหลับสบายนะครับนะ เดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดในคลิปต่อไปนะครับนะว่าเจริญสติยังไงนะเริ่มต้นยังไงอันนี้เกริ่นๆก่อนนะครับ นะคิดว่าเพื่อนๆคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนะหลายคนมีปัญหาเรื่องอาการนอนไม่หลับนะครับนอนหลับก็นอน ฝันนะครับบางทีก็ฝันเรื่อยเปื่อยนะเล่าไม่ถูกนั่นคืออาการครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับถ้าเรานอนหลับดีหลับลึกรับรองนะ จะไม่ค่อยฝันนะครับแล้วก็ตื่นเวลานะครับเราตั้ง สติไว้เลยว่าตื่นตอนไหนสมมติตีสี่ ตีสี่เป๊ะเราจะตื่นนะครับถ้าเราเจริญสตินะครับนะเจริญสติตลอดเวลานะฮะ นั่นคือหลักแนวทางของสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนะเราก็ได้น้อมนำมาปฏิบัติกันนะอานิสงส์หลายอย่างด้วยกันนะครับ